ใช่ไหมใช่ไหมหรอ
บอยไอ้บอย
กระเจ้า
กูได้ไหมโคตร
เป็นสาวจากใจเห็นบ่อเต้าใด จะหมอยแรง ถึงวันละมีบ่าวมาแอว มาแซวขึ้นกองล่องกอง กระเจ้าบ่เชื่อแหงแล้วว่าก็ดูกระเจ้า
ชื่อยังไม่ได้ล่าสุดแก้เร็วตัวเนี่ย
ถ้ามาได้ละไอ้บ่าวตัว
เจ็บหลัง
จะไปนั่งตี อยู่บนดอยปุยตัน
น้อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วะ ซิงเกิลแบบสั้น
โดมเอฟเฟกต์มาจากมือ
มึงเย้ย ถึงวันนี้กูจดหีพาย
อ้าว
สองเตือนแล้วเนาะ
เฮ้ย
หัวเข้าข้าวพวกผม กูจะบอกหัวผม หัวเข้ามากขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ย
เอากินกล้วย
ไม่รู้เป็นอะไร
เอามาขั้นหัว
หันมา
เดี๋ยวเอามาแข่งให้ดู อย่าเอาซิงเกิลพื้นมาแข่งเอาโว้ากแล้ว
อย โกยเตอร์แล้วไอ้โดมโกยเตอร์แล้วไอ้โดมขอไปข้างหลัง
เอาซิงเกิลเอาอย่ารู้ละโอ้ยไม่เกี่ยวแก้ว แก้วประจดหน้าอยู่
แล้วปามีที่บ้าน
วันนี้มาตัดบท
ไม่เนี่ยเลย
หมดเลยอ่ะ
มันเหมือนไม่เอาอ่ะ นี่ไม่ได้ตลกเนี่ยหรอก ไม่สำเนียง
ไอ้ เป็นเพลงยองไข่
แมัน
มัน ตึงมา
เก่งเนี่ย
เอาอะไรมัน
แก้วแก้ว
ใส่
แก้วกลมแก้วกลมแก้ว อันแก้วสั่นนี่ยอก อ๋อไม่
ข้างในจะเป็น
มงดง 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 มงดงหลับเจ้าอีดอกก็ไม้กับสิมงดง
เพลงของจริงมันตึงมาเคยมาไหว เขย่าต้องได้ ไหวมันตึงมาพอ
เอาเบียร์บอก
ข้างในจะเป็นของเรา ไปย้องไปย้อง
ใส่ข้างในจะเป็นของเรา
เอาอันนี้ไปผมวะไหนเนี่ย
บัดนี้เดี๋ยว
มันเป็น
เบียร์บอกแล้วเบียร์บอก
อย่าอย่า
อย่าตัดมอย
อย่าตัดมอยมันขาดมันตายนะอย่าตัดไฟของแม่งคือเดินทำงาน